สวัสดีค่ะทุกคน มาทาน มากินฮอตดอกด้วยกันนะคะ <laughs> แฟนชูกรอสค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนตัว นี่นะคะ ห้าคราวนะคะ หมดไปแล้วค่ะ เกือบหมดแล้วค่ะหนึ่งอัน อืม นานๆ นานๆทีได้ค่ะ แต่บ่อยก็เบื่อนะคะ เออ ซื้ออาหาร ซื้ออาหารมา ก็เลยแวะค่ะ แล้ว จะได้ไม่ต้องไปทำกับข้าว เร่งรีบนะคะ ถูกอร่อยนะคะ อืม <chuckles> อืม อันนี้ใครๆก็ชอบนะคะ น่าอร่อย ส่วนตัว อืม <chuckles> สวัสดีค่ะ ไลฟ์นิดนึงนะคะ ออกมาชิลๆค่ะ หลังเลิกงานก็แวะไปซื้อกับข้าวนะคะ อุ๊ย เปิดไม่ได้ แฟนหลอกค่ะ ปกติเราจะอันเดียวก่อนนะคะ รองท้อง <chuckles> แฟนหลอก จ่าย บอกฉันอันเดียวพอ ฉันกินไม่ไหว Jag kommer inte äta. คงจะไม่รองท้องนะคะ ถ้าสองสามอันขนาดนี้คงจะอิ่มเป้งอะ <chuckles> คนเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดนค่ะ วันนี้ทำงานเก่งมากเลยค่ะ เลิกงานกลับถึงบ้านก็ออกมาพร้อมแฟนนะคะ ไปซื้ออาหารกันค่ะ เพราะว่าวันพฤหัสจะปิ้ง ย่างกันนะคะ
Kolla, där är en isboll.
อืม
Ja, det är. Annars ska jag hålla i marken.
อืม ที่นี่เขาเรียก Biltema นะคะ จะเป็นร้าน ขายอะไหล่ อะไหล่รถหรือว่าของใช้ในครัวเรือนนะคะ แต่เขาก็จะมีอาหารเบาๆ พอรองท้องค่ะ แล้วมีจักรยานมี ก็เหมือนห้างซุปเปอร์บ้านเราทั่วไปนะคะ โอ้ Inte så riktigt gott.
Ja. Det här är min där.
อืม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 
Jaha.
Tack så mycket โอ้ แค่อันเดียวก็จะอิ่มแล้วค่ะ
Mm.
ถ้าไม่หิวนี่กินไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาชมนะคะ <chuckles> วันพฤหัสก็จะปิ้งย่างนะคะ แล้วก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ก็จะกินเลี้ยงกับที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานเขาเลี้ยงอาหารค่ะ มีปาร์ตี้นิดหน่อย พบปะสังสรรค์เนาะ บริษัทเขาก็จ่ายนะคะ วันนี้เขาล้างโรงรถซะใหม่เอี่ยมเลยค่ะ โรงรถเขาใหญ่มากนะคะ ก็รถสิบล้อหลายสิบคันเลย จอดอยู่ในนั้นนะ อืม อากาศก็หนาวนะคะ สิบสี่ องศาแต่ก็ยังเย็นค่ะ วันนี้ครึ้มๆนะคะ Tror du det kommer snön?
Jävlar vad gott det här var om jag jämför med Donken.
อือฮะ เดี๋ยวฮะ เขาบอกอร่อยกว่าแมคโดนัลด์ <chuckles> ตอนแรกจะไปกินแมคโดนัลด์นะคะ จะไปกินแฮมเบอร์เกอร์ปลา พอดีรถมันคิวยาวเหยียดเลย เลยพากันถอยออกมา อืม ไม่มีใครบ้างคะแวะมาคุยด้วยเลยค่ะ ก็อยากจะไลฟ์วันละนิดวันละหน่อยนะคะ เดี๋ยว เพื่อนๆจะลืมค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะลืมสรัญญานะคะ ทำงานก็แถวนี้นะคะ ใกล้ ๆ <chuckles> อร่อยนะคะ <chuckles> ขอโทษนะคะ เวลาไม่สุภาพก็มีเหมือนกันนะคะ <chuckles> วันนี้ได้คำชมจากที่ทำงานนะคะ เขาชมหลอกใช้เราหรือเปล่า <chuckles> ไม่ใช่นะคะ
Gå och tvätta händerna. Jävla kladdigt
อืม เออ
det.
ชมบอกว่า อืม ทำไมเธอเก่งจัง Saranya ทำไมเก่งจัง เขาว่างั้น เธอทำงานเก่งเรียบร้อย ไม่ผิดเลย เขาว่าอย่างงี้ จะผิดได้ไงล่ะคะ ถ้าผิดเราก็เอาไปแก้ใช่ไหมคะ ผิด ทำผิด เรารู้ว่าผิดเราก็ไปแก้ไงคะ ก่อนจะส่ง ก่อนจะส่งงาน ไม่ใช่ขับรถอย่างเดียว
Färdig då.
อืม เนาะ
Jag är klar, nu går jag in och hämtar lampan.
เออ När du sa du vill inte.
Jag går in och hämtar lampan nu.
Ja, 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 jag, jag kommer. แล้วก็ titta på cykeln. อยาก เดี๋ยวจะไปดูจักรยานด้วยนะคะ จักรยานคันเก่าใช้มาเกือบสิบปีแล้วค่ะ พังหมดแล้ว ปั่นเยอะมาก อยากได้ใหม่สักคัน
Men billigare än den blåa.
<chuckles> กลับคน
Men kostar mindre.
อืม
Ja, var det.
คนก็เริ่มจะออกไปกันหมดแล้วนะคะ
De måste stänga allt här, utom pampen.
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> Såg du inne? <chuckles> แฟนเขา อ้าว เขาทิ้งตรงไหนเนี่ยขยะ โอ้ เอา อืม อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ ฮัลโหล Jobbar du än? Karin? Jobbar du än? Hej! <laughs> Ja, ja.
Jag var på, jag var på väg hem.
Ja, ja.
Fan bort med mjukglass.
Mm. Ja, ja.
Det är så billigt.
Jo, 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 precis. Ja, ja. Vad roligt att se det.
Ja, men gud, jag,
Ja, ja.
jag måste se det bara på Facebook.
Ja, vi, jag jobbar nu på Lumie.
Vad heter det?
Lumie.
Lumi, Lumire, ja.
Ja, ja.
Men gud.
<laughs> Ja.
Och slipper du pendla.
Lilla lastväxlare.
Ja.
Ja, ja, super. <laughs> Ja, ha det. Ja, hej, hej. เจอเพื่อนเคยไปทำใบขับขี่รถ เอ่อ สิบล้อด้วยกันนะคะ ก็เลยทักทายเขาหน่อย <laughs> ทำงานบริษัทอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เลยบอก อ้าวเหรอ เขาทำนานแล้วนะคะ โอ้ย jag tänkte köpa, vad heter den till lilla Tida på barn ว่าจะซื้อคาดไปให้หลานนะคะ ให้หลานเขาบอกว่าอันนั้นมันใหญ่นะย่าเขาว่าอย่างนี้ อันนั้นมันใหญ่ไป หนูปวดแขนเขาว่าอย่างนี้นะ นั่นนะคะ ก็ธรรมดาอย่างนี้นะคะ เขาจะมีแบบนี้ขายก็เหมือนบ้านเราค่ะ เขาเริ่มจะเอาจักรยานออกมาขาย พอดีจะมาดูหลอดไฟนะคะ หลอดไฟในห้องน้ำมันขาดค่ะ เขา เขากำลังจะ เอ่อ รณรงค์นะคะ เป็นจักรยานแบบว่าใช้แบตเตอรี่นะคะ ทุกวันนี้เขาก็จะรณรงค์ใช้แบตเตอรี่กันหมดแล้วนะคะ เอ่อ หัวหน้าที่ทำงานนะคะ เขาซื้อ ไม่ค่อยสวยค่ะ ไม่ค่อยชอบ
Hallå?
ฮะ
Måste fara. Titta här.
อืม เวลาจะซื้อของเราก็ต้องดูเองนะ อืม เดี๋ยว hittar du det ทุกวันนี้นะคะ อะไรก็เป็นคอมไปหมดแล้วนะคะ เราต้องเข้าไปดูเองค่ะ ว่ามันอยู่ช่องไหนช่องไหน ก็เหมือนทำงานนะคะ ทำงานก็ เขาก็ส่งป้อนงานมาจากคอมนะคะ แล้วก็เข้าไปดูทำเสร็จแล้วเราก็ป้อนส่งกลับไปค่ะ Jo, jag har nej, de är inte bra. โอ้ยเงียบจังเลย เงียบจังเลย คิดถึงนะคะ ต้อง ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่า Vi har ถ้าไม่ได้ทำอย่างงี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันหนึ่งได้ไลฟ์สักหน่อยก็ยังดีเนาะ นกกระรอกเขาก็ไม่ <laughs> แฟนบอกว่าเธอพูดไทย เธอทำอะไร เธอพูดไทย <chuckles> พูดไทยกับตัวเอง <chuckles> ใครแวะเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ไม่อยู่เป็นเพื่อนเลย ให้คุยอยู่คนเดียว อิ่มท้องแล้วก็ชิลๆได้นะคะ ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ ตีสี่ครึ่ง ต้องตื่น แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันพฤหัสหยุดแล้ว เดี๋ยวจะไปหาไลฟ์ ไปไลฟ์ธรรมชาติ น้ำถือมาด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ก็เหมือนห้างบ้านเรานะคะ อันนี้ก็ธรรมดา ที่นี่ของถูกค่ะ ถูกกว่าทุกที่นะคะ แต่คุณภาพก็ ก็เท่ากับ พอๆกับราคานั่นแหละค่ะ <chuckles> ลูกชายบอกแม่ของถูกนะมันไม่มีอะไรดีหรอก เขาว่านะ Hör du vad Mats sa? Ingenting som är bra, som är billigt är bra. <chuckles> ลูกชายเขาก็ช่างพูดเนาะ แม่ไม่มีอะไรหรอกของถูกและดีน่ะ ก็พอใช้ได้ใช่ไหมคะ พอแก้ฉุกเฉิน ก็เหมือนเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าก็ถ้าของยี่ห้อดีมันก็ใช้ได้นานจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ เดี๋ยวโชว์ คนก็วันนี้มันวันธรรมดาใช่ไหมคะ คนเขาก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ค่ำแล้วใครๆเขาทำงานเขาก็เลิกเข้าบ้านกันแล้วค่ะ นอกจากที่เขาจะจำเป็นกันจริงๆ เดี๋ยวคุยกับ Saranya ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันพฤหัส อู้ ลืมเล่าให้ฟังนะคะ อุ๊ย ใช่ๆๆ เดี๋ยว เมื่อ เมื่อวานนี้เพื่อนเขาไปตักเอาปลาเลยค่ะ ฮัลโหล jag jag vill ha den där som kan plocka fisk จะไปเอาที่ตักปลา สวิงใช่ไหมคะ สวิง เดี๋ยวไปหาดูสวิง ใช่ๆ โอ้โฮ เขาไป เขาไปแบบน้ำมันไหลใช่ไหมคะ ก็ไปเอาไปกรองไว้เลยอะค่ะ อุ๊ย เดี๋ยว ใช่ๆๆ แต่ไม่รู้ว่าจะกล้าทำหรือเปล่า เขาได้กันเป็นถังๆเลยนะคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่คืออะไร Vad heter den? อ๋อ เดี๋ยวไปหาดูสวิงนะคะ สวิงกับช้อน เขาเรียกอะไร สวิงเนาะ ไอ้ที่ตักปลาน่ะค่ะ เวลาตกปลาได้แล้วก็ตักไงคะ เว้ย <chuckles> ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ Saranya Thaemphudsa ค่ะ เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนอะ น่าจะมีนะคะ เพราะว่าที่นี่แทบจะมีแทบทุกอย่าง อืม ใช่ ๆ ปลามันคล้าย ๆ ปลา ปลาตะเพียนบ้านเรานะคะ ตัวเป็นกิโลเลยค่ะ เมื่อปีที่แม่กับพี่ชายมานะคะ โอ้โฮ แบบ ไปเอาเรือไว้กลางแม่น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็ตกปลานะคะ โอ๊ย มี มีนั่งเรือไป สาม คนนะคะ ไม่ไหวเลยค่ะ พากัน เอ่อ ปลดปลาไม่ไหวเลยนะคะ ตัวใหญ่ได้ สามสี่ ถังเลยค่ะ แต่เอาไปแจกชาวบ้านเขานะคะ เพราะว่านานแล้วนะคะ แม่มาเก็บผลไม้นะคะ แม่กับพี่ชายมาเก็บผลไม้ มา สาม เดือนนะคะ มา สาม เดือนจนเบื่อไม่มาอีกเลยค่ะ โอ๊ย แล้วมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ย อืม เอ๊ะ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย <gasps> จะกล้าทำหรือเปล่า ถามใจตัวเองก่อนเนาะ จะกล้าทำปลาหรือเปล่า ไม่รู้จะถาม เดี๋ยวต้อง ไปถามพนัก โอ้โฮ อืม ไม่เห็นเลยค่ะ อืม น่าจะมีนะ เอ๊ะ ทำไมของพวกนี้ มันน่าจะมีนะคะ ทำไมหาไม่เห็นเลย ไม่รู้อยู่มุมไหน สวัสดีค่ะ แวะมาเป็นเพื่อนหน่อย แวะมาคุยกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่เห็นก็จะออกแล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากไลฟ์นานค่ะ มันหมุน ไลฟ์สัก สิบยี่สิบ นาทีพอ เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวจะโชว์ทีหลังนะคะ ถ้าไปดักปลาเดี๋ยวจะ อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ อืม นะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Saranya ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ